ครับผม ไปพูดละ เอ้าเพลงนี้หัวเล่นดี
อย่ามาเล่นดีแต่ว่า
ก็ยังเปิดแผ่น จ้า
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย
จ้า
ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน
เป็นแค่ไหน
ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น
เออ
อยู่ใกล้กัน โทมันเหมือนกับเดียวเด
เออแต่กะ
ียว
ครับ
ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมรัง
ม่วนดีเนาะ
เปรียบเช่นดัง
จ้า
ได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว
เออเป็นอันไป
ร่วมบันเทิงใจร่าเริงหายเปลี่ยว จะแลเลี้ยวโทไกลก็แจ่มใสด
ครับ
ีได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด
มันเป็นจะได้ไอ้นานมันเป็นจะได้
จำใจงดนักร้องและนักดนตรี
เอาอีกเอาอีก
หมดเวลา จำมาต้องลาน้องพี
ไปแล้วนะ
่ ไปละให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
มาแห่มาได้นะ
มาแห่ไม่นะครับ
มาแห่ไม่
เมื่อ
มาแห่มาได้
ต่อสายกีตาร์แล้ว
สายกีตาร์พูดแล้ว
ครับผมขอบคุณ
ครับ ต้องลำลากันไปแล้วครับคืนนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจครับปูเฮานะครับเนี่ยทีมงานหนาวเหนียงเฮานะครับ
ครับผม ครับ
สิบกำอูกำจากำอูจาวาจาใดนะครับ บ่คุณข้องมองใจยังคือบ่สบายใจขอกลับสุมาอภัยตัวนะครับ
ครับผม